ส่วนคำถามที่ เป็นคำถามสมัยใหม่เลยนะครับที่เข้ากับยุคปัจจุบันก็คือว่าคุณแม่ต้องกลับไปทำงาน working mom เนี่ยทำไงนะครับ ส่วนหนึ่งต้องวางแผนตั้งแต่ก่อนจะคลอดบุตรแล้วนะครับหลายท่านนี่ซื้ออุปกรณ์ที่จะต้องปั๊มน้ำนมถุงน้ำนมเก็บไว้ก่อนเรียบร้อยนะครับแล้วก็รู้แล้วว่าตัวเองสามารถหยุด วันลาได้เท่าไหร่ยังไงครับบางคนเนี่ยสะสมวันลาเพื่อจะให้อยู่กับลูกได้นานที่สุดอันนี้ก็ช่วยได้นะครับแต่เมื่อจะต้องกลับมาทำงาน คุณแม่ก็ต้องมีการวางแผนนะครับบริหารจัดการเรื่องน้ำนมเพราะว่าเมื่อเด็ก ทารกโตขึ้นเนี่ยน้ำนมคุณแม่ส่วนใหญ่ก็จะมีปริมาณมากขึ้นไปด้วยบางส่วนที่เหลือเนี่ยเราสามารถปั๊มเก็บได้นะครับแต่มันก็จะมีอายุการใช้งานนะครับ โดยทั่วไปหมอให้หลักว่า อะไรที่ทาน ได้จากน้ำนมที่ทานจากเต้านมดีที่สุดนะครับแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเราแช่เย็นแช่ช่องแข็งไว้ได้นะฟรีซในอุณหภูมิ4องศาเนี่ยก็อาจจะเก็บได้เป็นเดือนแต่โดยทั่วไปเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเก็บไว้เป็นตู้นะครับเพราะว่าอันนั้นอาจจะมากเกินความจำเป็นแล้วเด็กอาจจะทานไม่หมด จริงๆเนี่ยเราเก็บเผื่อไว้พอสมควรก็พอนะอาจจะสัก เผื่อสัก 2-3 อาทิตย์นี้ได้แล้วก็หมุนเวียนกันใช้ให้ถูกต้องอันไหน เก็บก่อนก็เอามาใช้ก่อนนะครับพยายามเหลือให้ค้างเก็บน้อยที่สุดเพราะว่านมที่เก็บนานๆแน่นอนคุณค่าก็ย่อม พอเรามาใช้เนี่ยเราต้องมาอุ่นก่อนนะก็อาจจะเสียคุณค่าตรงนั้นไปนะครับในขณะที่น้ำนมที่สดใหม่กว่าเนี่ยอันนี้น่าจะมีประโยชน์มีคุณค่ามากกว่า แล้วก็รวมถึง ในที่ทำงานครับก็คงจะต้องไปศึกษาดูนะครับว่ามีที่จะ ให้เก็บปั๊มน้ำนมได้ไหมระหว่างที่เราทำงานเพราะว่าน้ำนมจะมีการสร้างเติมทุกๆ 2-3 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นคุณแม่ถ้ากลับไปทำงานเนี่ยแน่นอนจะต้องเจอปัญหานี้แน่นะครับถ้าเรามีอุปกรณ์เรียบร้อยมีสถานที่เรียบร้อยและสถานที่ที่ทำงานเนี่ยจัดไว้ให้อย่างดีเนี่ยปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปนะครับก็จะเห็นคุณแม่ยุคใหม่เนี่ยมี อุปกรณ์มา ปั๊มนมเสร็จแล้วตอนเย็นปุ๊บเอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อนพอตอนเย็นปุ๊บก็มีกระติก ที่กลับบ้านไปนะครับ ส่วนบางคนเนี่ยที่อาจจะมีปัญหาว่า คุณแม่ มาทำงานในกรุงเทพต้องส่งลูกกลับต่างจังหวัดอันนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ก็เท่าที่ทำกันนะครับก็เป็นไอเดียที่ดีก็คือว่ามีการแพ็คส่งน้ำนม กลับไปให้กับคุณยายคุณย่าช่วยเลี้ยงในต่างจังหวัดซึ่งอันนี้ก็สามารถจะทำให้น้ำนมแม่เนี่ยให้ต่อเนื่องได้ ซึ่งโดยคำแนะนำของทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาแนะนำว่าถ้าดีที่สุดก็ให้อย่างน้อย6 เดือนนะครับ6 เดือนแล้วก็อาจจะให้ต่อเนื่องได้บางคนถึง2 ปีก็ยังได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆที่น่าจะช่วยได้